สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับครูกั๊กนะครับ
แล้วก็ครูแนนค่ะ
เจอเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาในหัวข้ออะไรไปดูครับผม และเรามาอยู่ในเรื่องเลขนะครับ กับเรื่องของ Color Guard นะครับ อีกหนึ่งบทบาทของวงโยธวาทิตนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของพื้นฐานนะครับ Basic Angle นะครับ เป็นยังไงไปดู
ก่อนที่จะเริ่มกระบวนท่าต่างๆเนี่ยท่าแรกเลยก็คือเป็นท่า set hip นะคะ ซึ่ง set hip เนี่ยเป็นท่าเซตก่อนที่จะเริ่มกระบวนการต่างๆนั่นเองค่ะ มาดูเลยค่ะว่า set hip มันเป็นยังไงอ่ะท่ายืนก็จะประมาณนี้ มือซ้ายจับปลายของอ่าด้ามด้ามจับของ color guard ไว้ของธงเอาไว้นะคะ ส่วนต่อมาอ่ามือขวาจะจับอยู่ประมาณให้เราสังเกตขอบของธง ขอบผ้าด้านล่างของธงนะคะ ก็มือก็จะจับขอบผ้าด้านล่างของธงประมาณนี้ค่ะ ส่วนท่ายืนท่ายืนเนี่ยก็จะยืนอ่ากางขาเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ
ครับผมท่าที่สองนะครับก็คือท่า set up นะครับ หรือว่าท่า up นะครับ เราไปดูเลยครับ เราจะขึ้นมาจากท่าของ set hip นะครับ ก็คือ set up นะครับ เมื่อมีคนสั่งว่า set up นะครับ ให้เราขึ้นตั้งตรงแบบนี้ครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็คือท่า set up หรือว่าท่า up นะครับ เราจะสังเกตว่ามือซ้ายนะครับ จะอยู่ที่เอ่อระหว่างอยู่ที่สะดือนะครับ ส่วนมือขวาก็อยู่ที่เดิมนะครับ ตัดขึ้นไปนะครับ เราเราจะไม่มีการขยับมือนะครับ
เสร็จจากท่า set up แล้วนะคะ เรามาต่อกันท่าต่อไปก็คือท่า angle นั่นเองค่ะ ซึ่ง angle เนี่ยให้เราจำไปเลยว่าแปลว่ามุม แสดงว่าเราต้องทำมุม สี่สิบห้า องศาประมาณนี้ค่ะ ส่วนมือก็จะจับแบบเดิมเลย ที่ต่อจากท่า set up จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ต่อไปท่าที่สี่นะครับก็คือท่า flat นะครับ flat ก็คือขนานนะครับ เป็นยังไงไปดู อ่าท่า flat นะครับ ต่อจากท่าของ angle นะครับ ก็คือยกนะครับ มือด้านซ้ายขึ้นนะครับทำเอ่อขนานกับสายตานะครับ อยู่ในระดับสายตานะครับ ตลอดนะครับท่านี้เรียกว่าท่าแฟลตครับ
ต่อจากท่า flat นะคะก็จะเป็นท่า hip นั่นเองค่ะ ซึ่งท่า hip เนี่ยก็เป็นท่าเดียวกับท่า set hip เมื่อตอนแรกเลยนะคะ ท่ายืนอ่ะต่อจากท่าแฟลตพอท่า hip เราก็จะชี้ธงลงด้านล่างประมาณนี้ค่ะ
ครับผมท่าต่อไปนะครับก็คือท่า down นะครับ เราจะต่อจากท่า hip นะครับ อันนี้ก็คือท่า hip นะครับ ต่อจากท่า hip ก็คือท่า down นะครับท่า down ก็คือเราจะชี้ธงลงด้านล่างเลยนะครับ ตั้งขนานกับพื้นนะครับ ในส่วนของมือขวานะครับ เราจะสังเกตว่าอยู่ในระดับสะดือนะครับ มือซ้ายก็อยู่ที่เดิมนะครับ แค่ชี้ขึ้นนะครับ เราจะสลับกันอยู่ในท่านี้เลยครับ
แล้วนะคะเราจะมารวมท่าที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านะคะ ว่าทั้งห้าท่าเนี่ยเวลามันมาต่อปฏิปต่อกันมันจะเป็นยังไงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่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  ครับผมและวิธีการนับจังหวะนะครับ เราก็จะมีการนับจังหวะนะครับ หลายรูปแบบนะครับและอันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการสอนของครูผู้สอนหรือว่าวิธีการปฏิบัตินะครับของเรานะครับ แบบที่หนึ่งนะครับง่าย ๆเลยก็คือเอ่อหนึ่งสองสามสี่นะครับ เราจะเปลี่ยนท่านะครับ ทุก ๆ จังหวะที่หนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ หนึ่งสองสามสี่
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่
แบบที่สองนะครับก็คือนับจังหวะที่สองเราจะเปลี่ยนท่านะครับทุกๆสองจังหวะครับแบบนี้เลยครับ
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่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  หนึ่ง สอง
ครับผมแบบที่สามนะครับเราจะเปลี่ยนทุกหนึ่งจังหวะนะครับเป็นแบบนี้เลยครับ
หกเจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
ครับผมและนี่ก็คือท่าพื้นฐานนะครับของ Basic Angle นะครับหวังว่า นักเรียนทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้จะมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของ Color Guard นะครับในเรื่องของพื้นฐาน Basic Angle ครับขอบคุณครับ